ตู้เชื่อม MIG เชื่อม ซี โอ ทู แบบไม่ใช้แก๊สนะครับ เชื่อมเหล็กบางไม่มีทะลุเลยนะครับผมกับตัวนี้ มีลูกค้าถามมาเยอะนะครับว่าตู้เชื่อมตัวนี้สามารถเชื่อมเหล็กบางได้ไหม เพราะเคยไปซื้อตู้เชื่อม MIG ยี่ห้ออื่นมาแล้วเชื่อมไม่ได้เหมือนโดนหลอกนะครับ แต่ขอบอกก่อนตรงนี้ของ Austin ของเราสามารถเชื่อมได้นะครับ เพราะว่าทางร้านเราจะรีวิวกันแบบจะๆตรงๆนะครับ ไม่ได้ใช้ over effect โฆษณาตัดต่อนะครับผม เพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นประสิทธิภาพตัวเครื่องว่าใช้งานได้นะครับผม ส่วนสินค้าที่นำมาเสนอนะครับ จะเป็นตู้ สอง ระบบ Austin MIG MMA ก็คือเชื่อม สอง ระบบ เชื่อมตู้ไฟฟ้าหรือว่าเชื่อม MIG ได้ เป็นแบบ ซี โอ ทู ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับผม ขนาด หนึ่ง กิโล ในราคาเปิดตัวไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดตัวเครื่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้านะครับ current จะเป็นตัวเร่งไฟ การใช้งานคุณลูกค้าจะใช้กระแสไฟแรงเท่าไหร่ก็ปรับไปตามความต้องการนะครับ เต็ม max คือ สามร้อยห้าสิบห้า ส่วนโวลต์นะครับ คุณลูกค้าปรับไฟไปเท่าไหร่ โวลต์ตรงนี้ปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ต่อสาย MIG นะครับ การใช้งาน MIG ก็ง่ายนะครับผม มือใหม่มือเก่าได้หมดเลยนะฮะ เชื่อมเหล็กบางไม่ต้องกลัวทะลุ แค่จิ้มกดนะครับ ลวดก็ออกมาเลยนะครับ จิ้มไฟก็มาง่ายดายเลยนะครับ ส่วนของแถมในชุดมีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากมีสาย MIG แถมให้นะครับ แล้วก็จะมีสายเชื่อม สายดิน หน้ากาก แปรงเคาะ ด้ามต่อหน้ากาก และแถมลวด flux core คาร์บอนให้อีกหนึ่งกิโลนะครับในชุดเลย ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับ ทดสอบระบบ MIG นะครับ กับการเชื่อมเหล็กบางนะครับผม บางเฉียบเลยนะครับ ข้อดีของการเชื่อม MIG นะครับ แค่จิ้มกดก็เชื่อมได้เลยนะครับ ระบบนี้ไม่ต้องกลัวเหล็กทะลุนะครับ ไม่ว่ามือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถเชื่อมได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายกันให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูรอยเชื่อมกันนะครับผม แนวสวยเลยนะครับ แค่คุณลูกค้าเอาไปขัดเจียพ่นสีก็สวยแล้วนะครับ ทดสอบระบบที่สองนะครับ โดยการเชื่อมลวดไฟฟ้า แต่ข้างต้นเราจะใช้ระบบ MIG นะครับ แต้มเหล็กให้ติดกันก่อน ตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับ จิ้มกดเลย ไม่ต้องเขี่ยเหมือนลวดเชื่อมนะครับ ใช้สองระบบได้ในตัวนะครับ ไม่ต้องถอดสายออกนะฮะ หลังจากนั้นกดที่ตัวเครื่องนะครับ จากคำว่า MIG เป็นภาษาอังกฤษคำว่า เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ก็คือลวดเชื่อมไฟฟ้า แล้วเราก็เชื่อมต่อเลยนะครับ สุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับผม เชื่อมเหล็กหนาเลยนะฮะ เดี๋ยวเคาะกันนะ กินเนื้อสวยงามเลยนะครับ กระแสไฟตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย ไม่มีตามดเลยนะครับ ก็จบการรีวิวแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ